สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ อาร์ ฟอร์ดปทุมอยู่นะคะ ลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้อาด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการรีวิวรถยนต์ฟอร์ดทุกรุ่นค่ะ วันนี้นะคะอาจจะพามาดูในรุ่น Ford Ranger ตัว XLT นะคะ เป็นตัวกระบะ 4 ประตูค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวยกสูงนะคะ ราคาขายนะคะ เกียร์ธรรมดาจะอยู่ที่ 857,000 บาทค่ะ คันนี้ที่อาจะรีวิวให้ดูนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ราคาของเขาจะอยู่ที่ 902,000 บาทนะคะ ชุดแต่งนะคะแต่งวันนี้แต่งให้กับลูกค้าฟรีๆเลยนะคะ ทั้งหมดรอบคันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะคะ ว่าแต่งอะไรกับลูกค้าบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ นี่นะคะในส่วนของตัวภายในรถนะคะ พวงมาลัยของเรานะคะ จะเป็นพวงมาลัย power นะคะ ช่วยผ่อนแรงด้วยไฟฟ้าหุ้มหนังนะคะ เดินตะเข็บได้ด้วยด้ายสีเทาค่ะ จะมาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะคะ ปุ่มทางด้านซ้ายจะควบคุม ในส่วนของหน้าจอสัมผัสที่มีขนาด 8 นิ้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวซิงค์ใหม่ค่ะ ใช้คำสั่งเสียงเป็นภาษาไทยนะคะ รองรับโทรศัพท์ได้ทุกรุ่นเลยค่ะ ได้ทั้งตัว Apple CarPlay และ Android Auto นะคะ สามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ในรุ่น Ford Ranger ตัว XLT ของเรา เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ จะอยู่ที่ 2.2 ลิตรค่ะ ให้แรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้า ให้แรงบิดสูงสุดถึง 385 นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวนะคะ รถรุ่นนี้มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ทั้งหมดจะมี 6 สปีดค่ะ หัวเกียร์หุ้มหนังนะคะ เบาะของเรานะคะ เบาะของเราจะหุ้มหนังเดินตะเข็บได้ด้วยด้ายสีเทานะคะ จะเป็นเบาะหนังสังเคราะห์นะคะ ที่มาจากโรงงานเลยค่ะ เบาะคนขับนะคะ สามารถที่จะปรับได้ 6 ทิศทางนะคะ ปรับเอนได้ 2 ทิศทางค่ะ กุญแจของเรานะคะ จะเป็นกุญแจ รีโมทแบบนี้นะคะ แบบพับเก็บได้นะคะ มีให้ทั้งหมด 2 ดอกค่ะ ในส่วนของระบบไฟของเรานะคะ ระบบไฟเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะคะ หมุนครั้งที่ 1 นะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟหรี่ค่ะ หมุนครั้งที่2เป็นไฟหน้านะคะ หมุนครั้งที่ 3 เป็นออโต้นะคะ แล้วก็เราจะมีพับเก็บกระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบไฟฟ้าค่ะ แล้วก็ปรับระดับของกระจกมองข้างนะคะ สามารถปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ อุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมที่เรามีมาอีกนะคะ ในรุ่น Ford Ranger ตัว XLT ของเรานะคะ เรามีที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติค่ะ เรามีถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ แล้วก็มีลำโพงทั้งหมด 6 จุดค่ะ ภายในสะดวกสบายนะคะ มีความกว้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆในส่วนของตัวภายในรถนะคะอาก็จะอธิบายไว้แค่ประมาณแค่นี้ก่อน เดี๋ยวอาจะพาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ ตรงนี้นะคะ เปิดฝากระโปรงหน้าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันเลยค่ะ วิธีการเปิดฝากระโปรงหน้านะคะ หลาย ๆ คลิปอาก็ได้บอกลูกค้าไปแล้วนะคะ เราใช้มือสอดเข้าไปนะคะ เลื่อนหาสลักสีเหลืองๆนะคะ พอเจอปุ๊บเราเลื่อนไปทางขวานะคะ แล้วก็ใช้มือเลื่อนได้เลยค่ะฟอร์ดของเราทุกรุ่นนะคะ จะมีโช้คอัพฝากระโปรงให้ค่ะ สะดวกสบายในการใช้งานมากเลยนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องนะคะของเราจะอยู่ในโซนของตรงกลางเลยนะคะ จัดเรียงไว้สวยงามมากนะคะ ในส่วนทางด้านขวามือนะคะ จะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดค่ะ แบตเตอรี่ของเราเป็นแบตเตอรี่แบบแห้งนะคะ ไม่ต้องเติมน้ำกลั่นค่ะ การรับประกันของเรานะคะ จะอยู่ที่ 1 ปีค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้อะไรทุกอย่างที่มาจากฟอร์ดนะคะฟอร์ดเรารับประกันให้ 3 ปี 100,000 กิโลเมตรนะคะ ในส่วนทางด้านซ้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นพวกของเหลวนะคะ ของเหลวทั้งหมดเลยค่ะ การเข้าศูนย์เช็คระยะของเราครั้งแรกนะคะ เราจะเข้าอยู่ที่ 15,000 กิโลหรือว่า 12 เดือนนะคะ แล้วแต่ระยะไหนถึงก่อนค่ะ เรามีฟรีค่าแรงช่างให้ทั้งหมด 5 ครั้งนะคะ แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้กับลูกค้าด้วยนะคะ 24 ชั่วโมงค่ะ เป็นไงกันบ้างคะทุกๆคนเห็นรายละเอียดชุดแต่งรอบคันกันไปแล้ว ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากจะสอบถามรายละเอียดพร้อมโปรโมชั่นการใช้เงินดาวน์นะคะ ว่าแต่งแบบนี้ใช้เงินออกรถเท่าไหร่ค่างวดประมาณเท่าไหร่นะคะ ก็สามารถที่จะโทรมาหาอาได้ที่เบอร์โทร 099-222-9244 นะคะ หรือถ้าไม่สะดวกที่จะโทรนะคะ ก็สามารถที่จะยิงบาร์โค้ด add LINE อาได้นะคะ ตรงหน้าจอฝั่งทางด้านซ้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็น QR code LINE ส่วนตัวของอาค่ะ แอดมาสอบถามรายละเอียดพร้อมโปรโมชั่นกับอาได้เลยนะคะ รถรุ่นนี้นะคะ เราจะมีทั้งหมด 6 สีค่ะ คันนี้ก็จะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็จะมีสีขาว สีดำ สีบรอนซ์เงิน สีเทาดำ และก็สีน้ำเงินด้วยนะคะทุกสีของเรานะคะไม่มีบวกเพิ่มค่ะ ชุดแต่งของเราแต่งได้หล่อๆทุกคันเลยนะคะ วันนี้อาก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าโดนใจไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไออาร์ด้วยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ